And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ อีกกี่วันเนี่ยจะอัปเดต สองพันยี่สิบห้า หรือว่าเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับผมจันทร์อังคารพุธอีก สาม วันเท่านั้นเองนะครับผมช่วงนี้ผมขอทำคลิปจัดอันดับในหัวใจที่หลายคนแนะนำกันเข้ามานะเอออยากจะให้พี่จัดอันดับหน่อยนะครับในภาคสองพันยี่สิบสี่เนี่ยมีอะไรน่าจัดบ้างนะครับผมเอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะจัดอันดับตัวนักเตะสายฟรีแล้วกันนะครับอันดับหนึ่งถึงสิบ
今日のゲームは開幕戦となります。このこの時間はインテル対エーシーミラン、こちらをご覧いただきます。
สิบ อันดับแรกนะครับเอาเฉพาะในปี
このゲーム、スタジアムはご覧の一に包まれています。
สองพันยี่สิบสี่ นะแล้วก็ไม่มีเวลามาเปิดโหวตแล้วนะครับผมขอจัดอันดับตามส่วนตัวผมเองแล้วกันจากความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับว่าสิบ
どんなゲームになるのでしょうか。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー横澤剛さんです。
อันดับแรกที่คุ้มค่าแล้วน่าใช้แล้วใช้มาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยของฟรีแม่งดีจริงๆนะครับทีนี้นิยามก่อนนะครับว่าคำว่าฟรีเนี่ยมันฟรีแค่ไหนเดี๋ยวบางคนจะสับสนหน่อยนะครับฟรีจากการเปิดฟรีได้ทุกคนเลยไหมหรือว่าฟรีจากการสุ่มมาเออบางคนใช้ทองฟรีไปสุ่มได้มาอันนี้ก็ไม่นับนะฮะหรือเอ่อบางแพ็คมันมีเปิดฟรีอย่าง Epic Showtime เปิดฟรีที่หนึ่งครั้งบางคนก็ได้ฟรีมาอันนั้นก็คือฟรีของเขาถูกป่ะหรือแพ็ค
横澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。この前半の立ち上がりですよね。はい。自分たちの持ち味をもう一度見せていけるような立ち上がりでしたね。切り替えと本当にゲームの立ち上がり、まずは抜いていきましょう。スペースをアウトからモラタ。さあ裏を狙って行きましたが、これは通りませんでした。
Winner Campaign แพ็คฉลองแชมป์อย่างทีมชาติสเปนอตาลันตาอะไรพวกนี้มันมีเปิดฟรีสามครั้งและอีกสองครั้งใช้ทองเปิดเพิ่มใช่ป่ะมันก็อาจจะมีคนเปิดฟรีตรงนั้นได้อีกอ่ะมันก็ไม่ได้ฟรี
さあ一気にカウンター。スペースを使う。ゲームからチャルハノール。渡ればチャンスですが、うまく間に合いませんでした。
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเอาฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันมีไม่กี่ตัวแล้วครับในเกมนะแบบ login แล้วได้เลยทุกคนอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าผมสรุปว่าคำว่าฟรีในคลิปนี้เนี่ยเราประมาณว่าคนที่ได้ฟรีจาก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมแล้วกันนะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
さあ深澤さん、今日のこのゲーム注目して選手を
ที่ถ้าเกิดคนเล่นทันจะได้อาจจะไม่ได้พูดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ね、
เนี่ยบางคนก็บอกว่าโอ้ผมใช้ค่าเน็ตใช้ค่าไฟก็ไม่ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์
これまでのね、やっぱり彼が
อีกโอ้
な
นานาจิตตังเหลือเกินเอาว่าเป็นตัวฟรี
裏に抜け出してマークが
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ได้มาฟรีนะครับผมไปดูกันครับ สิบ อันดับแรกมีใครบ้างในใจผม เราเริ่มกันที่อันดับที่สิบนะครับซึ่งเป็นตัวที่ผมอยากจะให้เขาอยู่ในสิบอันดับนี้เหมือนกันนะครับก็คือเมสซี่เจครับชนาธิปสงกสินนะครับมากับร่าง Epic เอ่อที่แจกฟรีกันนะครับเป็น Epic ทีมชาติไทยเนาะซึ่งก็ถ้าเกิดใครเล่นทันช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับผมก็จะมีชนาธิปสงกสินตัวนี้ร่างนี้ได้รับกันทุกคนนะครับนะครับมันจะมาแจกพร้อมกันกับพวก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนกาตาร์ตอนช่วงนั้นนะครับผมก็จะมีพวกการ์ดไฮไลท์ทีมชาติไทยด้วยนะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็จะเป็น Epic ชนาธิปสงกสินร่างนี้นะครับผม ค่าพลังก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่นะครับเป็นตัวเล็กพริกขี้หนูที่ความสามารถในการไปกับบอลได้ดีมากนะครับผมตัวเล็กหน่อยนะฮะเล็กเยอะแหละนะฮะแต่ว่าใช้ความเล็กให้เป็นประโยชน์นะครับทะลุทะลวงได้ล้มก็กินฟาวไปแล้วเล่นเนี่ยมันได้อรรถรสนะครับผมใครที่แบบสะสมนักเตะทีมชาติไทยนี่คือแจ่มเลยนะครับดูจังหวะพลิกพิ้วไปนี่คือครองบอลติดเท้าดีนะครับผมเสียงคือเรื่องของตัวเล็กแค่นั้นแหละครับแต่เราเล่นตัวเล็กเป็นเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นสนุกได้นะครับผมแล้วมันเป็นตัวฟรีที่ได้กันทุกคนอยู่แล้วคือ login แล้วได้เลยแจกทุกคนแบบไม่มีเงื่อนไขในช่วงเวลานั้นนะครับชนาธิปสงกสินครับอันดับที่สิบของผมนะ อันดับที่เก้านะครับนี่ก็เป็นตัวฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กันแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับผมได้กันทุกคนในช่วงนั้นนะครับผมฟิลิปโปอินซากี้ครับนากุ้งนะครับกับร่างอาตาลันตาบูล็อกนะครับร่างแจกฟรีจริงๆตอนนั้นมันก็จะแจกฟรีพร้อมกับคูโบกนะครับซึ่งก็เป็นตัวจบสกอร์ที่บางคนอาจจะมองข้ามไปนะฮะแต่ว่าด้วยสไตล์นาแกเนี่ยเป็นสายจบสกอร์อยู่แล้วนะครับมันมีมนต์ขลังอยู่นะครับเออนี่พี่ให้อันดับแบบส่วนตัวหรือเปล่าอ่ะใช่ครับผมคลิปนี้ผมจัดอันดับจากส่วนตัวนะครับผมชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับผมและร่างนี้มันแจกฟรีนะครับคือมันได้แล้วได้ลองใช้กับ ไอ ดี ไก่แล้วคือมันก็โอเคนะครับผมเป็นตัวจบสกอร์ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเล่นรอจบสกอร์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวค่าพลังการจบสกอร์ร่างนี้นะครับผมเก้าสิบหกนะผมว่ามันมากกว่าร่างอิตาลีล่าสุดหรือเปล่า <laughs> ฟิลิปโปอินซากี้ครับผมนะกุ้งทีเด็ดของพี่บอมซากิโฟ อันดับที่แปดครับตัวฟรีที่ผมจัดให้ในภาค สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็คือเลียวเนลเมสซี่ครับไม่ใช่เมสซี่สามร่างนี้นะไม่ใช่เมสซี่ Big Time นะครับผมแต่มันคือเมสซี่ที่มาพร้อมกับ Big Time สามร่างนี้นะครับอันนั้นมันจะเป็นแพ็คแพ็ควนป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอันนี้มาประมาณสิบเดือนก่อนไม่ใช่แพ็ควนดิมาครั้งแรกนะครับเมสซี่มาแพ็คนี้แค่ครั้งแรกใช่ปะแล้วมันจะมีตัวฟรีแจกอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมนี่ฮะก็คือการ์ดนี้นะครับนี่สำหรับสายฟรีเนี่ยก็ได้ตัวนี้กันทุกคนนะครับต้องบอกก่อนว่าเมสซี่เนี่ยแจกบ่อยมากนะครับผมมันจะมีร่างอินเตอร์ไมอามี่อีกนะร่างบอลโลกโอ้ร่างเยอะจริงๆนะฮะเมสซี่แจกเยอะจริงๆนะครับแต่ถ้าเอาเฉพาะในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วเป็นตัวฟรีที่ได้กับทุกคนเนี่ยผมยกให้ร่างนี้เลยกันนะครับคือด้วยความที่บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่จัดอันดับให้แต่ตัวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยก็เพราะว่ามันสามารถจับนักเตะคนเดียวเนี่ยลงสนามได้แค่ตัวเดียวนะครับแล้วเมสซี่ครับมีกี่ร่างในเกมนี่แหละครับผมแล้วมันก็มีร่างอื่นที่ค่าพลังสูงกว่านี้โดยเฉพาะร่างที่เป็นพวกบิ๊กทง Big Time ใช่ปะคนก็ต้องใช้เมสซี่ร่างพวกนั้นอยู่นะฮะมันไม่สามารถเอาจับลงพร้อมกันได้อะลองลองเอาแค่แบบตัวฟรีดิผมว่าร่างนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในใจของหลายๆคนเลยนะครับผมเลีโอเนลเมสซี่ร่างการ์ดไฮไลท์แจกฟรีช่วงบอลโลกนะครับไม่ได้ช่วงบอลโลกดิช่วงพร้อมกับ Big Time การ์ดนี้นะครับประมาณสิบเดือนก่อนนะครับ อันดับที่เจ็ดเนี่ยผมบอกเลยหลายคนอาจจะมองข้ามไปหรืออาจจะลืมเขาไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาแจกมานานมากแล้วนะครับช่วงประมาณเดือนสิบนะเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับผมก็ eFootball ยี่สิบสี่เนี่ยอัปเดตช่วงกันยายนต้นเดือนนะครับผมตัวนี้แจกช่วงตุลาคมนะครับผมในกิจกรรม Halloween Campaign นะครับฮาโลวีนคือแจกนักเตะบาเยิร์นนะครับผมก็มีลาเมอร์กับเดลิกนะฮะมัตเทยเดลิกผมให้เป็นอันดับที่เจ็ดในคลิปนี้นะครับเป็นตัวฟรีเซนเตอร์แบ็กที่อัพแล้วเนี่ยใช้แล้วนะครับผมกับ ไอ ดี ไก่นี่มาใช้เป็นตัวหลักอยู่พักใหญ่เลยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เอาเรื่องนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะนี่ลาเมอร์นะฮะนี่ฮะการ์ดนี้นะครับผมไม่รู้ว่ายังมีคนเก็บไว้อยู่หรือเปล่าหรืออาจจะมีแต่ไม่เคยหยิบมาใช้เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับตัวเนี้ยแจกฟรีแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแน่นอนนะครับในช่วงนั้นแล้วค่าพลังมันก็ไม่น่าเกลียดในช่วงนั้นนะเนี่ยเออเนี่ยตอนนี้คุณดูดิถ้าเกิดค่าพลังมาตอนนี้เนี่ยถ้านับตอนนี้อาจจะมีตัวที่แบบเก้าสิบไปปลายหนึ่ง ร้อย ค่าพลัง defense มันมี booster มีอะไรใช่ปะอาจจะว่ามองว่าเดลิกร่างนี้อาจจะไม่ดีไปเลยนะครับอาจจะน้อยไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดนึกภาพในตอนนั้นนะมันเป็นตัวที่น่าสนใจแล้วผมก็เปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับว่าเออตัวเก่าตัวใหม่อัพแบบไหนเป็นยังไงนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่ย้ายมาแมนยูแล้วเดี๋ยว ค่าพลังการ์ดต่างๆมันจะน้อยลงหรือเปล่านะครับแต่ณเวลานั้นในตอนนั้นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะฮะผมให้เดลิกอยู่ในใจเลยนะครับผมผมคิดเสมอว่าถ้าเกิดผมทำคลิปนี้จัดอันดับแบบนี้นักเตะตัวฟรีเนี่ยผมต้องมีเดลิกใน list นะครับแล้วก็จัดให้อันดับที่เจ็ดครับ อันดับที่หกนะครับล่าสุดพี่แกก็เพิ่งจะทำสถิติทำประตูอย่างเป็นทางการไปประตูที่เก้าร้อยใช่ไหมนะฮะโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดครับผมแต่ก็อย่างที่บอกเลยครับโรนัลโดก็มีการ์ดออกมาเยอะเหมือนกันนะครับผมการ์ดนี้เนี่ยผมให้เป็นการ์ดม่วงนะครับโดม่วงหรือโดที่อยู่ในกิจกรรม Daily Game ยิงจุดโทษนะครับเพราะมันเป็นของฟรีที่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะครับอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ได้กันฟรีแน่นอนเนี่ยถ้าเกิดเล่นทันในช่วงนั้นเนี่ยก็จะได้กันไว้นะครับถึงแม้มันต้องสุ่มก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆยังไงคุณต้องสุ่มได้ในตัวนี้นะครับแต่ก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้เปิดไม่ได้เพราะว่าคุณอาจจะเล่นไม่ไม่นานไม่นานพอที่จะเปิดได้หลายครั้งไงสำหรับกิจกรรม Daily Game นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมันอาจค่าพลังเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับการ์ด Showtime Phenomenal Finishing ร่างอัลนัสเซอร์นะครับผมแต่การ์ดนี้ตอนที่เล่นแล้วเนี่ยจังหวะ เอ ไอ การเข้าบอลการจบสกอร์มันก็ดูดีนะครับผมมันเป็นทรงดีสำหรับสายฟรีที่ค่าพลังน่าสนใจนะครับถ้าเทียบกับสายฟรีด้วยกันแล้วเนี่ยโรนัลโด ซี เอฟ ตัวจบสกอร์ร่างนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับจังหวะยิงไกลจังหวะเปิดโหม่งเกมมิ่งตูมเข้าไป ผมชอบมากตัวที่ยิงไกลหนักๆสะใจแล้วสามารถเล่นเปิดโหม่งเกมมิ่งได้พักบอลได้นะครับแต่ความเร็วก็อาจจะลดลงตามอายุอานามนะครับคริสเตียโนโรนัลโด ถ้าพูดถึงหนึ่งในนักเตะที่เป็นมหาชนที่เป็นไอดอลของหลายๆคนเนี่ยนอกจากโดเมสซี่แล้วนะครับในยุคปัจจุบันก็คงมีเนย์มาร์ไม่น้อยเหมือนกันนะครับผมเนย์มาร์ร่างซานโตสนะครับผมเป็นร่างที่ได้รับความการรับชมในการรีวิวเยอะเหมือนกันตอนที่ผมจัดอันดับนักเตะที่ได้รับความนิยมในการรับชมมากที่สุดตอนนั้นก็มีเนย์มาร์ร่างนี้ติดเหมือนกันนะครับผมเนย์มาร์ร่างนี้เนี่ยก็อยู่ในกิจกรรม Daily Game ยิงจุดโทษเหมือนกันนะครับแล้วได้ง่ายกว่าโรนัลโดด้วยเพราะว่ามันอยู่ตั้งแต่แลบแรกเลยใช่ปะนะครับส่วนใหญ่ทุก ไอ ดี ที่เล่นเริ่มเล่นจะต้องได้นะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นตัวฟรีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นร่าง ซี เอฟ ก็ตามนะครับแต่บางคนอาจจะไปจับไปเล่นเป็นปีกนะครับหรืออาจจะเล่นเป็นกลางรุกนะก็พอได้เล่นเป็น ซี เอฟ ก็ได้ไหมเออก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าค่าจบสกอร์ก็สูงเหมือนกันสำหรับเนย์มาร์ร่างนี้ที่สำคัญนะครับคืออย่างที่บอกไปนะครับว่าความเท่อยู่ที่ทรงผมและโมเดลนะครับ ใช้อยู่พักหนึ่งนะครับสำหรับเนย์มาร์ผมเนี่ยกับ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์แต่ว่ามันก็ต้องหลีกทางให้ big time นะครับอันนี้คือเราพูดถึงตัวฟรีนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับพวกการ์ดทีมชาติบราซิลนะครับหรือว่าการ์ด big time ที่ผมมีอยู่ร่างบาซ่าเนี่ยมันก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้านับคนที่ตัวฟรีด้วยกันนะครับถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเนย์มาร์ซานโตสครับ แล้วอีกหนึ่งนักเตะที่พูดถึงในกิจกรรมยิงจุดโทษที่ได้ฟรีกันแล้วเนี่ยคงไม่มีใครไม่นึกถึงคนนี้นะครับเดียโก้มาราโดน่าครับเสือเตี้ยกับร่าง Daily Game กิจกรรมยิงจุดโทษนะครับเป็น epic ร่างของบาร์เซโลนามาพร้อมกับสไตล์ classic number สิบซึ่งปัจจุบันนี้สไตล์นี้เนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ใช้พลังงานน้อยนะครับผมมาราโดน่ามีความคล่องตัวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมเลี้ยงบอลติดเท้าเป็นตัวต้นๆของเกมเลยนะครับผมแล้วยิ่งตอนที่เกมปรับ play style ของเอ่อ classic number สิบแล้วเนี่ยมันยิ่งน่าใช้มากขึ้นนะครับค่าพลังเลี้ยงบอลครองบอลคุณดูดิขนาดนี้เนี่ยมันก็ถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับตัวฟรีนะฮะเราต้องลืมภาพตัวไม่ฟรีไปก่อนนะครับผมนี่ฮะค่าพลังการปั่นค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลติดเท้าแต่ถึงแม้จะตัวเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจวิธีการเล่นนักเตะตัวเล็กเนี่ยมันก็ทำให้เล่นได้สนุกได้นะครับบุดบุดบุนม้วนไปเถอะครับนี่อ่ะ turn ไป turn มานะครับจ่ายไปจ่ายมาโยกไปโยกมาโยกซ้ายโยกขวาเล่นแล้วคล่องนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจัดทีมแต่ตัวสายฟรีเนี่ยผมว่าในใจหลายคนต้องมีคนนี้ครับเดียโก้มาราโดน่าครับ อันดับที่สามนะครับตัวฟรีที่นึกถึงเนี่ย top three ตอนแรกจะให้ หนึ่ง สอง เลยนะโอ้โหแต่ว่าขอให้อันดับที่สามแล้วกันนะครับสำหรับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับผมร่างนี้นะครับเป็นร่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับ epic แจกฟรีมันไม่ใช่แค่ฟรีตัวเดียวนะครับบางคนเนี่ยมีถึงสี่ตัวห้าตัว เขาอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับนี่ epic ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับซึ่งในนั้นมันก็จะมีการ์ดสีชมพูด้วยนะครับผมเนี่ยเรา repack เปิดไปเปิดมากันเนี่ยบางคนมี สองสาม ตัวนะครับผมร่างนี้ถือว่าเป็นตัวที่อรรถประโยชน์สามารถยืนเซนเตอร์แบ็กได้ยืนกลางรับได้แล้วก็เพิ่มตำแหน่งเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้หมดนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าถึงแม้คนที่ไม่ใช่เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยังมีเห็นใช้อยู่นะครับสำหรับเบคเคนบาวเออร์ร่างนี้นะครับผมถือว่าเป็นตัวฟรีที่ถูกใจมากๆนะครับผมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับตัวเล็กเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับใครที่เข้าใจจังหวะของนักเตะตัวเล็กเนี่ยเออในคลิปนี้มีแต่นักเตะตัวเล็กเนี่ยเออแต่ว่าของดีจริงๆครับผมฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับผมค่าพลังครบเครื่องความสามารถครบครันสำหรับนักเตะสายฟรีด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวท็อปเหมือนกันถ้าวัดกันที่นักเตะสายฟรีนะครับผมฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ epic บาเยิร์นมิวนิกอันดับที่สามนะครับ อันดับที่สองนะครับนี่คือนักเตะที่ทำให้ผมเปลี่ยนการจัดอันดับใหม่ตอนแรกเนี่ยจะทำคลิปนี้เมื่อนานมากแล้วนะครับแต่พอมีกิจกรรมแจกตัว Showtime ฟรีของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมก็เลยต้องแทรกเข้ามาอยู่ในคลิปนี้แล้วก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเลยครับเบนไว้ร่าง Showtime มาพร้อมกับ skill Edge Crossing นะครับเป็นแบ็คขวาสายเปิดที่โอ้โหฟรีก็ฟรีเปิดก็ดีซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไปเลือกคายฮาวเวิร์ดอาจจะไปเลือกจอร์จินโญ่ก็แล้วแต่นะครับผมคือมันก็เป็นตัวฟรีเหมือนกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยให้เบนไว้น่าจะเป็น number one ของแพ็คนี้นะแพ็ค Showtime สามตัวอาร์เซนอลนี้นะครับเอาจริงๆเถอะถึงแม้ว่าใครที่ไม่ใช่สายฟรีเนี่ยก็ยังมีเห็นใช้เบนไว้กันอยู่ร่ำไปนะครับผมใช้แล้วมันสบายใจนะครับผม booster เอยนะครับผมค่าพลัง skill พิเศษเอยนะครับเกมรับก็ได้พอประมาณหนึ่งนะฮะความเร็วก็พอมีนะครับแต่ที่ดี จุดๆก็คือเติมเกมรุกขึ้นไปแล้วเปิดบอลเข้าหัวเนี่ยแหละครับผมเบนไว้นะครับผม speed ขึ้นมาอีต้องดูจังหวะนี้ครับผมได้เหลี่ยมและกระชากไปกระชากไปแล้วเปิดไม่สนหน้าสนใครแล้วโขกลูกนี้เบนไว้อันดับที่สองครับ อ้าวมาถึงตรงนี้แล้วอันดับที่หนึ่งของพี่คือใครกันเนาะสายฟรีนะครับผมอ่าจริงๆมันมีบูโน่ เฟร์นันเดสที่ผมอยากให้ด้วยแต่ว่ามันจะหลุดไปภาค สองพันยี่สิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมให้คนนี้เลยครับอเลสซานโดคอสตาคูต้าครับผมแบ็คขวาแบ็คซ้ายเซนเตอร์แบ็คก็ได้นะครับตัวอัตประโยชน์ตัวที่น่าโคตรรำคาญของการเล่นเกมรุกริมเส้นเลยนะครับคอสตาคูต้าครับผมโอ้โหตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวฟรีที่คุ้มค่าจริงๆนะครับเล่นได้หลายเดือนเล่นได้ตลอดทั้งภาคครับหรือจะเถียงว่าไม่นะใครที่แบบว่าเออไม่ใช่สายฟรีก็ตามก็ยังมีคนคนใช้อยู่ถึงแม้คนที่ไม่ได้เป็นสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคนที่เป็นสายฟรีกึ่งๆหน่อยๆเนี่ยหรืออาจจะเป็นคนที่สายเปย์ก็ตามก็ยังมีคอสตาคูต้าอยู่ในทีมแล้วก็จับเป็นตัวจริงมีให้เห็นกันบ่อยเลยนะครับผมในคลิปแข่ง บี ซี แอล เนี่ยยืนยืนเซนเตอร์ยืนแบ็กซ้ายยืนแบ็กขวามันได้หมดนะครับตัวที่มันสามารถยืนได้ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วค่าพลังเนี่ยมันสามารถยืนได้ทั้งสองฝั่งนะครับมันสามารถเอ่อเป็นตัวหลักของเราได้เลยนะครับถึงแม้อาจจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับก็อาจจะยืนเป็นตัว backup อยู่ในช่องตัวสำรองแล้วก็คอยเปลี่ยนกับตัวหลักก็ได้ถึงแม้ทุกวันนี้นะครับมีการ์ดใหม่ๆออกมาเยอะนะครับแต่คอสตาคูต้าก็ยังเป็นหนึ่งในใจของหลายคนอยู่นะครับผมว่าเป็นตัวที่โคตรคุ้มค่าที่สุดแล้วนะนะคือตั้งแต่เล่นมา แปดเก้า เดือนเนี่ยที่เปิดมากิจกรรม Daily Game นะครับผมร่วมสิบกว่าเดือนเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดใครได้คอสตาคูต้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วยังเล่นอยู่มันโคตรคุ้มค่าแล้วนึกภาพต่อในอนาคตนะครับว่าเขายังสามารถเล่นได้อีกอ่ะเล่นได้อีกพักใหญ่เลยนะครับกว่าจะโรยลาไปแล้วมันไม่มีเรื่องของการหมดสัญญาแล้วด้วยในภาคหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นผมให้อันดับหนึ่งคืออเลสซานโดคอสตาคูต้าครับ ใครเห็นด้วยเห็นต่างหรือว่าเอ้ยพี่ลืมตัวนี้ไปได้ยังไงนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับคือก็อย่างที่บอกไปนะครับคอนเซปต์คือเราอาจจะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีบางคนเปิดการ์ดเขียวฟรีได้บางคนเปิดการ์ดไฮไลท์ Showtime ฟรีได้เนี่ยแบบใช้ทองฟรีหรือว่าเปิดฟรีในแพ็คนั้นๆมันไม่เหมือนกันไงอันนี้คือเราเน้นแบบว่าทุกคนได้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางคนอาจจะเปิดคอสตาคูต้าไม่ได้เพราะว่าเปิดไม่ทันก็ได้เพราะว่าอาจจะเล่นกิจกรรมมีโทษไม่ทันก่อนเปลี่ยนภาคก่อนมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเน้นเอาที่คนส่วนใหญ่ได้ฟรีกันประมาณ แปดสิบถึงแปด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเล่นทันนะครับอ่ะถ้าเกิดอยากจะให้จัดอันดับแบบนี้อีกนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ก่อนอัปเดตเนี่ยก็คอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะครับอยากเห็นแบบไหนนะครับผมจะจัดให้ตามหัวใจผมนะ <laughs> โอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ